สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่1นะครับเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาเปรียบเทียบเนาะ อ้อยนะครับท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ เปรียบเทียบกันว่าระหว่างอ้อยที่ นะครับเราปลูกแล้วโดนแสงไม่เต็มที่นะครับมันมี ข้อแตกต่าง อะไรบ้างนะครับ สำหรับอ้อยกอนี้นะครับ สิ่งที่เห็นเด่นชัดนะครับ ก็เป็นอ้อยที่ นะครับ รับแสงไม่เต็มที่ก็หมายความว่าไอ้ช่วงเช้านะครับ มาหาประมาณ 4-5 โมงเช้าเนี่ยนะครับเขา ค่อนข้างได้รับแสงนะครับ ลำไรเนาะนะครับก็จะได้รับแสงอีกทีก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ หลัง5 โมงไปนะครับไปหาช่วงบ่ายช่วงเย็นเนาะนะครับ ทีนี้เรามาดูเนาะนะครับที่เห็นเด่นชัดว่า นะครับอ้อยกอนี้นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นก็คือนะครับ ลำปล้องของเขาเนี่ยครับ แต่ค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าดูตามสายตาก็ไม่น่าต่ำกว่า นะครับ 15-16 เซนติเมตรนะครับอันนี้ผมคร่าวๆแล้วนะครับ ลักษณะตาเขานี่นะครับข้อที่2ลักษณะตาเขาเนี่ย ค่อนข้างเล็กนะครับปกติอ้อยสุพรรณบุรี 50 เมื่อ ลักษณะประจำพันธุ์ของเขาเนี่ยก็คือตาค่อนข้างใหญ่นะครับปูดลงค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างที่3ก็คือนะครับ ในส่วนของกาบใบนะฮะสังเกตนะครับ เขาจะแคบ ก็หมายความว่านะครับเขาแคบไปตามลักษณะนะครับ ลำปล้องของเขาเนาะนะครับ อันนี้ก็คือส่วนกาบนะครับ สำหรับส่วนใบนะครับ ก็จะออกลักษณะ นะครับ จริงๆอ้อยพันธุ์นี้เนาะลักษณะประจำพันธุ์ของเขาก็คือใบค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ นะครับเขาได้รับแสงไม่เต็มที่เนี่ยนะครับใบเขา ค่อนข้างเล็กพอสมควรเนาะนะครับ อันนี้สิ่งที่เราเห็นชัดนะครับ อันนี้เป็นอ้อยอายุ4 เดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับอ้อย4 เดือน นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมได้ลองตัดนะ ลองตัดอ้อยนะที่ผมไปปลูกเมื่อวานผมมาชิมดูนะครับ มันก็มีความหวานแล้วนะครับเพราะว่า นะครับ อ้อยหลังจากที่เขา รากเขาเนาะดูดธาตุอาหารแล้วก็ ส่งไปตามท่อ ลำเลียงธาตุอาหารเขาขึ้นสู่ใบนะใบก็สังเคราะห์แสงนะครับก็เปลี่ยนจากพลังงานแสง นะครับอาทิตย์นะครับ มาเป็นพลังงานในแสง มาเป็นพลังงานในรูปของพลังงานเคมีเนาะ ครับหลังจากนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือนะครับพวกน้ำตาลเนาะ เพื่อจะส่งผ่านนะครับ ท่อลำเลียงสารอาหารลงมาสะสมไว้ในส่วนต่างๆของเขาอ้อยก็ นะครับส่วน นั้นก็คือพวกเนื้อเยื่อต่างๆนะครับแต่หลักๆก็คือ นะครับมาเก็บไว้ในลำอ้อยนะครับ ลำอ้อยเขาจะมีความหวานเนาะนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะ นะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะพาไป ดูอ้อยนะครับที่เขาได้รับแสงเต็มที่เนาะนะครับก็อายุเท่ากันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คืออ้อยที่เขาได้รับแสงเต็มที่เนาะนะครับ ได้รับแสงตลอดทั้งวันนะครับก็อายุเท่ากันกับ นะครับ กับอ้อยที่นะครับได้รับแสงน้อยนะครับไม่ค่อยได้รับแสงนะครับที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นี้เนาะนะครับก็มาเปรียบเทียบให้เห็นเนาะ นะครับอย่างแรกก็คือสังเกตไหมครับ นะครับลำป้องเขาจะขนาดใหญ่นะครับ อย่างที่สองก็คือ นะครับตาเขาครับ นะครับจะปูดนูนใหญ่นะครับนี่ฮะนะครับ สามก็คือกาบเขานะครับก็ใหญ่ตาม ข้อเขาไปด้วยนะครับ นี่ฮะ นะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับความกว้างของความยาวของลำป้องเนี่ยมันนะครับมันรู้สึกมันจะสั้นกว่า อ้อย นะครับที่ไม่ได้รับแสงเต็มที่นะครับ สังเกตไหมครับภาพรวมเนาะนะครับ นี่ฮะ นะครับก็จะออกข้างแล้วก็อ้วนกว่านะครับ ลักษณะใบนะครับ ก็ใบนะครับ คลี่โน้มเอียงนะครับก็หมายความว่าเขาได้รับแสงเต็มที่เนาะนะครับ ก็ใบค่อนข้างใหญ่เนาะ นะครับ อันนี้ก็ นะครับสิ่งที่เราเห็นชัดจากการสังเกตของเราเนาะนะครับ หลายๆท่านนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ปลูกอ้อย ก็จะผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับผม นะครับ ทีนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วนะครับ มันบ่งบอกอะไรเราบ้างเนาะนะครับนอกจากที่เราเห็นชัดแล้วนะครับก็ นะครับ บ่งบอกอะไรก็คือหนึ่งนะครับ เวลาเราปลูกอ้อยนะครับควรปลูกอ้อยในพื้นที่โล่งแจ้งเนาะ โล่งแจ้งนะครับผม นะครับ สองก็คือนะครับ แสงแดดนะเวลาเราปลูกเราแสงแดดก็คือมันจะส่องทั่วถึงเนาะสาม นะครับสามก็คือ เวลาเราปลูกเนี่ยเราไม่ควรปลูกอ้อยถี่เกินไปเนาะนะครับ ผมอยู่ระยะห่างที่ผมปลูกแล้วก็ประมาณ นะครับ เมตร20เมตร50ก็ประมาณนี้ก็หมายความว่านะครับความกว้างก็ประมาณเมตร50นะครับ ระหว่างหลุมก็ประมาณเมตร20เมตร30ก็ประมาณนี้ครับผมไม่ได้วัดอันนี้นะแต่ว่าผมคร่าวๆเอา นะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับที่ทำให้อ้อยเจริญเติบโตเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนที่เราให้ปุ๋ยนะครับการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับการดูแลวัชพืชเนี่ยส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ แต่ว่าหัวใจหลักนะครับของอ้อยเนาะนะครับก็คือ เรื่องแสงนะครับเพราะว่าอ้อยก็ต้องการแสง นะครับตลอดทั้งวันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ นะครับเอาเรื่องราวนะครับจากสิ่งที่เราสังเกตเนี่ยนะครับมา เล่าให้ท่านผู้ชมเนาะได้พิจารณาว่าสิ่งที่เล่าไปเนี่ยมันถูกต้องไหมหรือว่ามันมีส่วน นะครับ เพื่อนำไปพิจารณาในส่วนที่เราปลูกอ้อยไหมนะครับ ถ้าตรงไหนที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับผมก็ จากสิ่งที่ผมเล่าไปมันก็ทำให้ผมมีความสุขไปด้วยเนาะท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาตามนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ นะครับเพิ่งปลูกอ้อยมา4 เดือนเองนะครับก็พยายามศึกษากับอ้อยที่เราปลูกนี่แหละครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมนะครับยังไงผมก็ช่วยฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ